ครั้งมีพระชาติเป็นพระเวสสันดร เมื่อเรายังเป็นทารกอายุแปดปีนั่งอยู่ในปราสาท ได้รำลึก แต่ จะให้ทาน เราจะให้ทานหัวใจดวงตาเนื้อเลือดร่างกายให้ปรากฏ ถ้าว่าจะมีผู้ มาขอกับเรา เรารำพึง แน่ใจ ไม่หวั่นไหวเช่นนั้นแผ่นดินได้ไหวภูเขาสิเนรุสะเทือน ในวันอุโบสถกึ่งเดือน และปลายเดือนเราขึ้นสู่ช้างชื่อปัจจยนาคะ ไปให้ทานพวกพราหมณ์ชาวแว่นแคว้นกะลิงเข้ามาหาเรา และได้ขอช้างอันประเสริฐซึ่งสมมติกันว่าเป็นมงคลนั้นกะเรา เขากล่าวกับเราว่าที่ชนบทของข้าพเจ้า ฝนไม่มีตก เกิดทุพพิกภัยอดอาหารอย่างใหญ่หลวง ขอพระองค์จงประทานช้างอันบวรเป็นจอมช้างมีอวัยวะขาวหมดแก่ข้าพระเจ้าเถิด เราตกลงใจว่าเราให้เราไม่มีหวั่นไหว เราไม่หวงแหนปกปิด ทานวัตถุที่เรามีเพราะใจของเรายินดีในทาน การปฏิเสธต่อยาจกที่มาถึงเข้าแล้วนั้นไม่ควรแก่เรา เรา อย่าทำลายการสมาทานของเราเสียเลยเราจักให้ช้างอันวิบูลย์บัดนี้ละ เราจับที่งวงช้างมือหนึ่งอีกมือหนึ่งหล่อน้ำในเต้าใส่มือพราหมณ์ ให้ช้างแก่พราหมณ์ไป เมื่อเราให้ทานช้างเผือกสูงสุดนี้แผ่นดินได้ไหวหวั่น ภูเขาสิเนรุสะเทือนอีกครั้งหนึ่ง